เออ จุดไฟหั้นนะ แล้วก็เผาตี้ฮังมันเลยเด้อ เออ จุดเผา เผา เผาอยู่หั้นนะ มันตึงต๋าย บ่ต้องโล่นนะ
มันจะพลาดนะ ตี้เปิ้นพลาดจะไหนตี้เหรอ
ระวังบุบใส่มือเด้อ
เอาไว้ตี้ต่อเลยเนาะ
เออ ตี้ฮังมันเลย ใส่ตี้ฮังมันเลย โวยๆ เลย กระจาย เดี๋ยวไฟหมดนะ เผาเลย เผาฮังมันเลย เผาเลย <laughs> ฮังมันไหม้แล้วยะ เอาสุมไฟหั้นเลย
ไล่ยุงไว้
เออ ไล่ยุง ไล่หิน ดึงฮังมันมาเลย เมีย มาหันนี่ อันไหม้แล้วนะ ตะกี้แตกหึ่งเลย โอเคครับผม